สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดนะคะ วันพฤหัส วันนี้ผมจะพาทุกคนทำ ต้มไข่มุกนะคะสำหรับทำชาไข่มุกนะคะทุกคน ก็อันนี้ก็ได้ ต้มไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือที่ต้มนี่ก็คือจะต้มแค่พอกินนะคะทุกคน ผมจะไม่ต้มเผื่อวันอื่นนะคะ จะต้มแค่พอกินวันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ยี่ห้อนี้ รสชาติดีมากค่ะ แล้วก็ง่าย เขาก็ในแพ็คเขาก็จะเขียนว่า ready in 5 minutes นะคะ ก็จะเสร็จภายในต้มเสร็จภายใน 5 นาทีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็หาซื้อ ในร้านจีนสะดวกซื้อนะคะ อันนี้ก็ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เบลเยียม ผมก็ไปซื้อมาตกห่อหนึ่งก็ประมาณ 2 ยูโร 69 ประมาณนี้ค่ะ 2 ยูโร 70 ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ ซื้อมาลองค่ะ เพราะว่าลูกสาวชอบกิน แล้วนี่ก็เป็น ชานะคะ ชาสำเร็จรูปนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็คือวันนี้จะลองทำชาสำเร็จรูปดูนะคะ ก็ อันนี้ ถุงนี้นี่ก็คือผมจะต้มประมาณ3หรือ4ครั้ง 3 ครั้งนะคะ ก็ ค่ะต้มไปแล้วครั้งหนึ่งประมาณนี้ นี่ก็เหลือ2ก็จะต้มประมาณ3ครั้งนะคะ อันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ2ครั้ง ก็คือเราจะ ต้มแค่พอกินนะคะทุกคน ก็คือจะไม่ต้มเผื่อวันอื่น อันนี้ผมก็ได้ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ ก็ได้ต้มน้ำไว้แล้วนะคะ ก็ใส่น้ำเยอะหรือน้อยไม่มีปัญหา ถ้าน้อยนี่มันจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทุกคนก็ผมก็จะใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อนะคะ ก็ น้ำเยอะก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ ดีสำหรับไข่มุกเรานะคะ นี่ค่ะ ก็จะใช้ห่อที่ได้ ข้างในก็จะประมาณ เหมือนกับ นี่นะคะ เหมือนกับเม็ดสาคูนะคะ แล้วก็หอมมากค่ะทุกคนหอมเหมือนกับ กลิ่นของโอเลี้ยงประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่านะคะ โทษทีค่ะ พูดไทยก็ตกลาวนะคะ กลิ่นก็จะเหมือนประมาณโอเลี้ยง นี่ค่ะ เป็นกลิ่นชากลิ่นโอเลี้ยงก็จะต้มประมาณนี้นะคะ ก็กินกับ ก็จะทำให้ลูกสาวนะคะ นี่ค่ะ ก็รอน้ำเดือดนิดนึงนะคะทุกคน รอน้ำเดือดแป๊บนึง นี่นะคะทุกคนน้ำก็เริ่มเดือดแล้ว อันนี้ก็คือ ไข่มุกที่ผมจะต้มนะคะ นี่ค่ะ ก็เอาใส่ไปเลยนะคะ ใส่ลงในหม้อไปเลย ก็ จะคนนิดนึงนะคะทุกคน จะคนเพราะว่าไอตัวไข่มุกจะได้ไม่ติดก้นหม้อนะคะ แล้วก็ไม่ติดกันค่ะ เขาไม่ติดกันหรอกนะคะทุกคน เพราะว่าเขามีไอ้เคลือบเม็ดอยู่แล้ว ก็จะต้มทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ 5 นาทีนะคะทุกคน ก็รอจนกว่ามันไอ้เม็ดไข่มุกเขาจะลอยขึ้นมาข้างบนนะคะ ในระหว่างที่เรารอผมก็จะปิดฝานะคะ เพราะว่าความร้อนเขาจะได้อยู่ข้างใน ก็จะเร่งไฟนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราก็ต้มได้นาที2นาทีแล้วนะคะ ก็ ดูเมล็ดเขาก็จะลอยขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ เราก็จะ นี่ค่ะ ดีอย่างเราไม่ต้องกังวลว่าเขาจะติดกันนะคะ ทุกคนเขาไม่ติดกันค่ะ ก็คือจะต้มอย่างนี้ ต้มไปอย่างนี้ไว้สักอีกสัก3นาทีนะคะ ก็คือเสร็จแล้ว นี่ค่ะ ก็จะปิดฝาหม้อในการรอนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็ต้มไปได้ประมาณสัก3นาทีกว่าแล้วนะคะ ก็ดูเมล็ดเขาก็จะลอยขึ้นมาข้างบน แล้วก็เขาจะมีความแบบ ใหญ่นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะลองชิมดูนะคะว่า เขาเริ่มโอเคหรือยัง แต่ก็คิดว่าเริ่มโอเคแล้วค่ะ ดูถ้าเขาสุกแล้วเขาก็จะลอยขึ้นมาแล้วเขาก็จะเป็นเม็ดใสๆดำๆนะคะ นี่ค่ะ หอมคอฟฟี่หรือโอเลี้ยงประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้อีก1นาทีนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็ ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จแล้ว แล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาเทใส่ตะแกรงแล้วก็ล้างกันนะคะทุกคน นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เราก็จะเทแล้วก็ จะล้างนิดนึงนะคะ ทุกคนล้างด้วยน้ำเย็น นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่า โอเคแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนไข่มุกที่เราได้ก็จะเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้นะคะ ก็ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวเราก็ จะใส่แก้วเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้จะทำ2แก้วนะคะ แก้วหนึ่งให้ลูกสาว แล้วก็แก้วหนึ่งให้เรา นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ วิธีต้มง่ายมากนะคะ ทุกคนเราไม่ต้องต้มแล้วก็ รอ ไม่ต้องรออะไรนะคะ นี่นะคะ ทุกคนผมก็จะมาแกะ น้ำแข็งใส่นะคะ นี่ค่ะ ก็น้ำแข็งก็เป็นลักษณะนี้นะคะ น้ำแข็งที่ได้ทำไว้ เดี๋ยวขออนุญาตทุกคนแกะน้ำแข็งก่อนนะคะ นี่นะคะ ทุกคนชาสำเร็จก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ หาซื้อได้ตามร้านจีนนะคะ ทุกคน ก็จะใส่ลงไปเลย เพราะว่าเราไม่ต้องมาใส่น้ำตาลหรืออะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสชาติหวานอยู่แล้วในตัว นี่ค่ะ นี่ หมดแล้วค่ะ ส่วนชามะนาววันนี้เราก็จะบีบมะนาวใส่นะคะ ทุกคนเราก็ไม่ใส่นมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เขาก็เป็น
Ja, stofzuigen?
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชามะนาวนะคะ ทุกคนก็ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชานมนะคะ ก็คือจะใช้นมอันนี้นะคะ ทุกคน เป็น เหมือนกับนมข้นจืดจะคล้ายๆกันค่ะ นี่ค่ะ ที่บ้านก็ใช้อย่างนี้นะคะ ก็ ใส่ซุปก็ได้ ใส่กาแฟก็ได้นะคะ ก็คือผมก็ได้ลองทำดูแล้วนะคะ ก็อร่อยจะ เพิ่มความมันไปในตัวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นชานมของเรา นี่ค่ะ ชาของเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนชามะนาวแล้วก็ชานม ของเราก็ได้เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ทำเป็นแบบวิธีง่ายๆนะคะ ก็คือหาซื้อได้ตามร้านจีนหรือว่าร้านไทยทั่วไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็วิธีต้มไข่มุกนะคะ 5 นาทีก็เสร็จแล้วไม่ยุ่งยากอะไรนะคะทุกคน นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ